นะครับวันนี้ก็ มาอยู่ในช่องของ Ken Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาดูอัปเดตใหม่ Blox Fruits ที่อัปเดตภาษาไทยเข้ามานะครับ คืออย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่คือ เขตปลอดภัย PVP ถูกปิดใช้งานนะครับ ก็คือเราจะไม่ PVP ได้แหละเมื่อก่อนเราอาจจะเรียกว่า safe zone นะครับ ก็ถูกแล้วนะครับ นี่ขู่มันดูแบบมันดูไม่เท่อะ ต้องการเป็นภาษาอังกฤษอะถึงจะเท่ เนี่ยกล่องเก็บของ ผมกลัวหรือเปล่าเดี๋ยวแม่งก็อัปเดตไอเปลี่ยนชื่อดาบเป็นภาษาไทยอะ อย่างนั้นคือท้อเลยนะ stat ผมเมนูค่าพลัง ร้านค้าครับ พันธมิตรครับ โคตรดีเลย เราใช้สายพลังอยู่โอ้โห เดี๋ยวต้องรี stat นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับนำทาง เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันคืออะไร เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ มันคืออะไรเนาะ แต่ผมก็คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะครับ อยากจะยืมเรือเพื่อนมาก เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ผมรู้ละ มันน่าจะเป็นเกาะกะโหลกใช่ไหม นี่ครับเดี๋ยวเราจะนี่เราสามารถเลือกได้โอ้โหไม่มีเลยแมปอ๋อมีละ เมนูพันธมิตรที่ Blox Fruits ก็มันไม่ได้ที่มากเลยเอาจริง แล้วมีคนตีฟูจิอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฆ่าเขาดีกว่าหมดมังกรซะด้วย ไปไหนนะหนุ่ม ไปไหนนะหนุ่ม เฮ้ย PVP ค่อนข้างยากนะครับเราใช้ นี่อยู่ในการต่อสู้นะครับโคตรเท่ ฆ่าให้รำคาญ เอ้ย สลับฆ่าบอสอย่างนั้นก็ดีนะ ฆ่าหัวมาอุ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว มาดิ มันกลัวมันกลัวมันกลัว เอาไหมเอาไหม โอกระจอกนะอย่าลันนะ อย่าลันนะ อย่าลัน เราใช้อันนี้ไม่ได้นะครับ ใช้ดาบไม่ได้อีก เอาดิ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  เอาดิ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 เฮ้ย มานี่หนุ่มน้อย หนุ่ม skill ไม่ค่อยโดนครับ แม่งมันทรมานมากเลยใช้ได้แค่หมัดเนี่ย อ๋อมันรอมันรอมันรอ เอาดี เอาดีเดี๋ยว ปิดคาคิ เปิดใหม่ ทำไร มานี่ดุมมาแลกกัน เฮ้ยเดี๋ยวจะตุยครับผม ต้องเล่นดึงเซิงกับมันซะแล้ว เกือบไปดิ เอาดิ เข้าเลย เอาดิ เอาไปไหน แตก อุ้ย ชิวๆเลยอะ ชิวก็แย่ผมไม่ได้ toxic นะครับ อ่ะ มันคือเกาะกะโหลกใช่ไหม มันอาจจะเห็นช็อตผมที่พี่อาจจะกระโปงเลยนะครับ มันไม่ใช้ดาบนะครับ มันห้ามใช้ดาบ ผมว่าผมต้องล่าค่าหัวแล้ว แต่อย่างแรกเราต้องลงดันนะครับ คือตามจริงอ่ะ มันจะให้เราไปโลกสามด้วย แต่แบบเหมือนคือมันคือที่ตันที่สุดก็คือเกาะกะโหลกอะครับ คือถ้าเราไปโลกสามมันก็จะให้เราไปฟาร์มเกาะใหม่ล่าสุดนะครับ การ PVP ของผมอาจจะไม่โหดนะครับ เพราะแบบทุนเดิมของผมก็ไม่โหดอยู่แล้ว ผมก็ฝึกตัวเองมาเรื่อยๆนะครับ โธ่ ขึ้น นั่นไง เดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นฟ้าก่อน เดี๋ยวร่วง เอ้ย เดี๋ยวแมปไม่โหลดด้วย เน็ตเป็นไร ไม่ใช่เน็ตขึ้นแบบ ไม่ใช่ปิงใน Blox Fruits ขึ้น 30,000 นี่หลุดเลยนะ <laughs> หลุดจริงนะ นี่ไงครับ ตัวเควสอยู่นี่ แค่เรากดรับเควสไปนะครับ กดไปเลย ยืนยันนะครับ เห็นไหม โอ้ย โปรดเลือกเควส โอ้ย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ